สวัสดีครับ เจอกันที่โชคน้ำโพอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาทำถนนนะครับ นี่ถนนเข้าทุ่งนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เจ้า komatsu PC สองร้อย ปรับพื้นที่ทางเข้าทุ่งนานะครับผม กับเจ้าโตโยต้า เก้าสิบห้าแรง เจ้าจัมโบ้จอด แล้วนะครับผมทำงานเสร็จแล้วเหลือแต่เจ้า komatsu กับเจ้าโตโยต้า เก้าสิบห้าแรง ยังทำงานอยู่นะครับ โอ้เจ้า komatsu กำลัง จะทำลาย รากไม้พี่น้องเครือไม้ ป่าลาบในพริบตานะพี่น้อง ไปแล้วครับผมจบงานแล้ว ฮะ ได้ก่อนเว้ย ไปแล้วครับผมจะจบงานแล้วครับ จงไว้อย่างต้นเดียวเว้ย <laughs> มีเจ้าของที่นะครับ ไปแล้วครับผมจบงานแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะพอไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผม